คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ ต่องวดเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ โอ้ย เขียนผิด ผลออกนะคะ 132 903 นะคะ แล้วก็ล่าง 99 นะคะ เข้าเต็มๆเลยเนาะ แล้วก็ 30 ของเราเนาะ ตัวเลขมาแค่นี้นะคะ วนเวียนเอาเนาะ นะคะ เด่นเราให้ 3 และ 8 ใช่ไหม นี่เด่นสุดๆ มาดูต่องวดเลยนะคะ งวดนี้จะมายังไงนะคะเนาะ ฝากหวยรัฐบาลไทยของแอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ คนดูน้อยมากท่านผู้ชม ก็เลยไม่ค่อยอยากจะลงเลยนะจ๊ะ ไม่อยากจะลงเร็วเลย ของคุณยายก็เข้านะจ๊ะ 0330 เด้อ สูตรคุณยายก็เข้าเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ลงต่องวดให้เร็วๆเลยเนาะ วันที่ 1 นะคะ พฤษภามิถุนา อันนี้เป็นผลออกนะคะ ปาดเนาะ วนเวียนอยู่แต่เก่านะคะ มาดูการงวดนี้ตัวไหนมาบ้างนะคะ ตามสูตรเด้อ มี 4 มี 1 มี 3 มี 5 มี 4 4 มา 2 ตัวเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวกันนะคะ อันนี้เป็นตัวกัน เดี๋ยวชุดเด่นของเรา ตัวกันของแอดนะคะให้ระวัง10แล้วก็30ตัวเดิมนะจ๊ะ อันนี้เป็นตัวกันของแอดนะคะ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะอันนี้ตัวเลขที่มานะคะ แอดชอบสุดๆนะคะท่านผู้ชม อันนี้ตามความชอบของแอดเองนะจ๊ะอันนี้ชอบสุดๆเนาะอ่ะ เด่น1นะจ๊ะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะต่องวดให้เลย นะคะ ลงต่องวดให้เลยนะคะที่ผ่านมานะคะก็ บนล่างเลยนะคะ99แล้วก็30เนาะ99ล่างนะคะก็ฝากสูตรคุณยายด้วยนะคะ ตัวกันนะคะ10 30นะคะ13 14 15นะคะอันนี้คือตามความชอบของแอดเองนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะขอให้มีโชคมีลาภต่องวดนะคะ